สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณาปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā ทิทันเตเอกังวินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูมังภูตังคัมภิรยานาวิสยังอติตุทะสถังวิญญูหิปันติตะชเนหิวิชันนรูปังโลกัมเหเกหิจิกทัจจุปะลัพพนียังเกสจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาททานัง บุญยัตถิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปโมจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชยะเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปานิสยถัง สัมมากิเลสมะส มะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตตกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมณียะเมวะตัสมาหิตังเตรัตนังสรนังคตัมหะ รันรัตตรัตตินทิวังคณาเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันตจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุณเนนะตถะสุกเตนะสุขีภาเมมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินะยัมปิปนามะภูโต โลกุตราภิสมายโยนิยโตสุโภชมังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเย ปริจิโตสุปสาทากาโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปะ ปะทัดโคปะกัตโถ สามังจะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารสัตปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิ โลกัสสานากัจจสนายะกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมชโยโย วิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมทารสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังสิรสานามามิ โมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันติชสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิง ตันติยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุเก้าบทสวดนะโมการกาละอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเทนิเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยสัส สาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสัตเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลบุตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสหิจุโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเรสนิปิตาหุนติตวันภควันตังทัศนยภิกขุสังฆจักอัตโขจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตระหุสิกยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลบุตวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมติหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสิจุโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเนสนิปิตาหุนติภควันตังทัศนยภิกขุสังฆจักยันโนมะมะยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกมันจักคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมิจิตังวาปหังปสาเลปสาริตังวาปหังสัมมิเชวะเอมะเยวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติมังคตังอภาสิมหาสมณโยปาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสมยังทิกาเทคิตาเยวะอปริราชิตาสังขันติอัตโกอาภาราเทวตาภควโตสันติมังคตังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุธาราธิวาเนตานิขหิตวาอินทรยานิรขันติปันติตติอัตโกอาภาราเทวตาภควโตสันติมังคตังอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปริคังอินทขีลังโอหะจเมชาเตจารันติสิทธาวิมาลาจักขุมตาสุปันตาสุสูนาคติอัตโกอาภาราเทวตาภควโตสันติมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมาสันติอปายภูมิปหายามานุสังเกหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิเวตาหุนติตถาคทังทัศนยภิกขุสังกจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัตตานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมภิกขวันตานังเอตระมะเยวะเทวตาสันนิเวตาอเหสุงเยยะตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิวิสันติอนาคมทานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิกขวันตานังเอตระมะเยวะเทวตาสันนิเวตาอภวิสันติเยยะตปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณิสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวะโตปัจจสุสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกามโนกาสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันละ สันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวานิกปิลวัฏเวตตะโตอมันตยิสสาสาวเกสารเนเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานะภิกขโวเตจะอตัมปะมะกรุสุตวะพุทธสถาสนังเตสัมปตุระหุงยานังอมนุสานาทัสนังอภิเกตตะสตะมัทขุงสหสังอัฏฐสัตรุงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทขุงอภิเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุทธอาหุงทันจัสสะพังอภิญญายะวะคิตรานะจกุมาตโตมันติสสาสาวเกสารเนเตเทวกายาภิกันตเตวิชานะภิกขโวเยวังกิติอิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสหสาวยคาภุมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันตวันนวันโต ยสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังจัสหาสาหิมวตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสหะสัสหาสายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามันตะมิตาปัญจสตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังภูมิราชาหายโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสัทธสหสังยะขานังปายรุปสาสติภูมิราชาหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตถุปสาสติธรรมนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสะมหาโอนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมภนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสะมหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันตสิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสะมหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยะคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสะมหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวนังปุริมันจติสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุหโกกุเวโรอุตรังทิสังจเตโรเตมหาราชาสัมมันตจตุรทิสาทันตมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมยวิโนตสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเทนะตุเวเทนะตุสวิภูโตสหะจันทโนมากามเสโถจะกินโนมันทุนิมันจุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะกันทโรนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจโขเจวะติมปรุสุริวะจสาเอเตจันเยจราชโนกันทภาสาราชุพิโมทมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูภานาภาษานาคาเวสาลาสาตัญจกากัมภาราชตระอาคูอปายาคาสายติพิยามุนาทัตตรถาจะอากูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนัมมัตปตาจิราสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจังหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหะสตัญจะปริปุตนังสเพเวโรสนามกาสันนหิตวะพลิงเสนังรังพุทธมุปาขมงสมโยธานิพัตเตภิกขุนังสัพพิติวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอภูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัตกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังเวนัตุจเทวาสาลิจะอสมัสตุเวยมาจันตุโสวันทิสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรกิตานาคตานิปรกิตาวาอาคูวันมันทวาลากาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัตกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังอัตถคูสังพุเทวะชลมกิสิขาราริวะอริจักกะทกาจาโรชาจะอุมมามุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตา จะอเนชกา สุเรรวิจิราอาคูอาคูวาสวานิสิโนทัสสิเตตกยาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัตติโนมัทมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐกุหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัตติโนทัสสิเตตกยาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัตติโนมุทมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาตหะโอทาตกยหะปาโมกาอาคูเทวาวิจักขณาสตามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนท่านายังอาคาปชนโยโยทิสาทิสาอภวิสติทัสสิเตตกยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตตกาจัตยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาชตินมาจาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสสิเตตกยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเตวิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงยูจันเยสาธิสาสหปวุฒทาติชาติมะกิลังโอตตินนะนาสวังชักเขโขคาตรังนาคังจันทวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตาอิตมะโตสหสันนังกุมโรสิโตสะโสภาคปุรินทโททะสหสาสุภมโลกานะมหาพรหมพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายวัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปัญเจกวสวัตติโนเตสัญจมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสพเพอภิกันเตสินเตเทเวสภมะเก มาระเสนอภิกามิปัญสกนาสามันทิยังเอถาคันหถาพันธะทาราเกนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธรรมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิพันนินาตละมหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาปวุชโกเมโคทานายันโตสวิจโกตถาโสปัจจุทาวติ สังพุทโธอสยังวเสตันจะสะพังอภิญญายาวกิตนาจักกุมาตโตอมันติยสัสสาสาวเกสรณิรเตมารเสนาอภิกันตเตวิจานันตภิกโวเตจะตัมปะวรุสุตวาพุทธศาสาสินังวีตราเคหิปะกโมเนสังโลมันปิอิชโยสเพวิจวิชิวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาปุเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตัง อเสวนาจะพาลานังปฏิตนาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจักกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหูสันสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจวายาวาจา เอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสาสังฆโหอนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปา มัชฌปนาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกันยุตากาเลนะธรรมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตา สัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพมมจริยันจะอริยสัจจะจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง บุตตัสสะ โลกะธัมเมหิจิตตังยัตนะยัสสานกัมปติ อโศกังวิระชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธัมมปรราชิตาสัพพะโสทิงคัจฉันตุตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิทังอิทะวาหุรังวาสักเกสุวังรัตนังปณิตังนะโมสมังอติตถาคเทนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังวณีตังยถถาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสวัติโหนตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันติกัญญามหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสวัติโหนตุเยบุคราอัตตะสตังปัสสถาจารณิเอตานิยุคานิโหนติเตทักเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสธรรมหิเตปฏิปทาอมตังวิขยหะลัทธามุทันนิพุชิงพุทธวนาเอตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสุวัติโหนตุขีนังบุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราจะจิตตายติเกภวิสมิงเตกีนาปิชาอวิริเหฉันทานิพันติติรายถายัมปฏิโภอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสุเจนะสุวัติโหนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรษอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหโพมุนาชิตังอปชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะ รายะมาอิติกิรยมา ปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมายะนะยะเค ขเหนะมาอาการปริวิตะเคนะมาทิฏฐินิชานกิตขันติยามาภพรูปตายมาสมาโนโนครุยถาตุเมหิอัตตนาวชาเนยถะอิเมธรรมาอกุสลาอิเมธรรมาสาวจาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหะอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปะชาเหยยถะยถาตุเมอัตตนาวะชาเนยยถะอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมัมปะมายุงชรูปนีตสานะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชรูปานีตสานะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุตเตยสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคจติธรรมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิมิตติทุกเขเอสัมมังโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิมิตติทุกเขเอสัมมังโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิมิตติทุกเขเอสัมมังโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอทะยทัญญายะ เมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหงเวสรนังยันติ ปัปภตานิวนานิจะ อารามรุขะเจยานิ มนุสาพยตัชชิตา เนตัง เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนสังสัสนะมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัสสะธัมมจะสังฆจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขสะอติมะกัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมาคามีนัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังหินันทกปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนังโยธัมมังตตตตวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทานะนะนุรุ นุภารุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อาเจวะปิสัมปตังปโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรใส่ในวันนี้แหละไปแล้วจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นโยโนสังครันเตนะมาเจนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตัมมตติตังตังเวภติการตุติสันโตอจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวคขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรานังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสมะโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมที่อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกันอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินัมปัจเจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนาจยังพระอานตานันติเตชนะขันติสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสติงกโรเตถะวิหารมันทะเรเถราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปะปาติกานิยะนิกังธรรมวรังปฏิจเต สเพปีทุกขสากรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจบุคลา สังโฆโหตุสมังโค อัตตาอัฏฐายะจหิตายะสหอัมเหรคตุสัทธมโม สเพปีธรรมจาริโนวุติงสปปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปะปฏิทานาคาถา ปุญญสิทธานิกัตสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะอภาคิโนโหตุสัตตานันตาปะนามกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐา เมจายะทิฏฐาวา อัญเยมัตนัตตะเวริโน สัตตาทิทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโว การาสังสารันตาภวาภเว ยาตังเมปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเย จิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานาปุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสพเพสตาสทาหุนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัตปะทันจะปะโปตุ เตสัสสาสิทะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดต้องไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ